สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่กับผม Merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงตอบคำถาม Q&A กันนะครับผมนะก็จะเป็นรายการที่รวบรวมคำถามที่น่าสนใจซึ่งก็จะเอานำมาตอบภายในคลิปนี้นะครับผมนะเพื่อให้หายสงสัยกันก่อนจะไปเข้าเรื่องผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะที่กด Subscribe เข้ามาและตอนนี้ช่องของเราก็ถึง 10,000 Subscribe แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องอื่นนะครับนะแต่สำหรับช่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างนานเลยนะครับนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับนะ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ นะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะขอตอบคำถามเลยกันเนาะว่ามันมีคำถามอะไรบ้างซึ่งผมก็จะคัดแต่คำถามที่น่าสนใจแล้วกันเนาะโอเคไปดูกันเลย จากคุณ Nice to meet you มี2คำถามนะครับนะถามเข้ามาว่า คำถามที่1พี่ชื่ออะไรหรอ เรื่องชื่อถ้าไม่ติดขัดอะไรก็เรียกผมว่า Merrust แหละดีแล้วแต่ถ้าเจาะจงที่ตัวผมจริงๆผมชื่อภูนินะครับนะชื่อเดียวกับแมวหัวสีโทนแดงนั่นแหละคำถามที่2หนูสามารถจะเล่น Minecraft กับพี่ได้ไหมเพราะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลย ก็คือจริงๆมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าบ้านผมไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงพอที่จะแบบเล่นกับเพื่อนได้แบบเสถียรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวไว้ติดเน็ตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะคิดอีกทีนะครับ คำถามที่2จากคุณ MID Channel ถามเข้ามาว่าถ้าเจอ Enderman คลิปนี้จบหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะทำให้ละกันเป็นซีรีส์คลิปจบทันที จากคุณ Sky Tower ถามเข้ามาว่าพี่ครับโหลด mod ยังไงครับผมทำไม่เป็น ต้องดูก่อนนะครับว่า mod นั้นมาจากเกมอะไรเพราะแต่ละเกมจะมีวิธีการลงไม่เหมือนกันคำถามที่4จากคุณวรากรเคจตุรัสถามเข้ามาว่าพี่ครับเกม Minecraft เวลาเราปรับ game mode 3เราสามารถเข้าไปในตัวผึ้งได้ไหมครับถ้า game mode 3เป็นโหมด Spectator ก็สามารถเข้าไปในตัวผึ้งได้ครับได้ชนิดที่ว่าตามติดชีวิตเลย จากคุณ Mark Sen Studio ถามเข้ามาว่าพี่ช่วงแรกคนด่าเยอะไหมผมว่าจะทำ YouTube แต่กลัวว่าคนมันด่าเยอะกว่าคนชมถ้าคลิปวิดีโอที่จะทำมันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นมันก็ไม่มีใครว่าครับแต่ว่าช่วงแรกๆของผมก็คือมันไม่มีคอมเมนต์เลยเพราะคลิปมันดีเกินไปคำถามที่6จากคุณ KOEZ VX วงเล็บ All Anime วงเล็บปิดถามเข้ามาว่าพี่ลองรีวิว mod การ์ตูนเก่าๆหน่อยได้ไหมครับเท่าที่มีนะอย่างเช่นเซนไซยาเดี๋ยว mod ไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้แล้วกันนะครับจากคุณ Gleam TH Channel ถามเข้ามาว่าอยากกินไก่ทอดร้านป้าปายทำอะไรอะครับแล้วทำไมต้องติด True ID เฮ้ยเขาไม่ใช่พวกเขาเขาไม่ใช่ค่ายเราทำไมเขาถึงให้ดูก็นโยบายของเขาอะครับ คำถามที่8จากคุณสายฟรีถามเข้ามาว่าพี่คิดยังไงถึงเริ่มทำช่องคะตอบหน่อยนะคะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับแต่พอทำไปทำมามันเริ่มติดใจ ก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆ คำถามที่ 9 จากคุณโซโลคิวถามเข้ามาว่า พี่อยากได้ผู้ติดตามเท่าไหร่ในปีนี้คะ ที่จริงปีนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่า 2,000 sub นะ แต่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ จากคุณลุงโรดถามเข้ามาว่ามีแผนที่จะอัดเกมอื่นบ้างไหม ที่จริงก็มีหลายเกมอยู่นะครับที่อยากอัด ก็อย่างเช่น GTA 5 ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ จากคุณคาซิดิสถามเข้ามาว่า พี่อายุเท่าไหร่ครับ ถ้านับพศปีนี้ผมอายุ 18 ปีครับ คำถามที่ 12 จากคุณซาลารี่ทีเฮถามเข้ามาว่า พี่ใช้เวลาทำ1คลิปนานไหม ถ้าเป็นคลิปไม่นานมากก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับ จากคุณคุณใจถามเข้ามาว่าพี่มีแฟนยังค่ะ ผมยังไม่มีแฟนครับ คำถามจากคุณเคนเคนถามเข้ามาว่า พี่เล่น Minecraft มากี่ปีครับ เท่าที่ผมจำความได้ ผมเล่น Minecraft มาตั้งแต่ปีพศ 2555 หรือคศ 2012 เวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนั้นเป็นเวอร์ชัน 1.4.7 น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดในสมัยนั้นแล้วล่ะ ตอนผมเล่นครั้งแรกผมได้สร้างบ้านขนแกะสีน้ำเงินไว้ประมาณ 5 ชั้นเนี่ยแหละมั้ง และอยู่ดีไม่ว่าดี ผมก็จุดไฟเผาบ้านตัวเองซะงั้น มันลามบ้านผมจนดับไม่ทันกันเลยทีเดียว จากคุณ PKK Ghost F. Gamer ถามเข้ามาว่า พี่รู้สึกอย่างไรในการทำ YouTube ครับ ผมคิดว่าคนที่กำลังหัดทำ YouTube ใหม่ๆ หรือ Channel ใหม่นั่นแหละ มีโอกาสเกิดได้ยากมากขึ้น ถ้าใจไม่รักจริง ก็อาจจะเลิกทำช่องไปเลย อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ จากคุณคิตตี้พิงคุถามเข้ามาว่า พี่มีเป้าหมายกี่ sub คะ ถ้าตามความคิดของผมอะมันฝันลมๆแล้งๆมากเลยนะ ก็ประมาณ 7,777,777 คนนะครับ จากคุณรวีวัฒน์ถามเข้ามาว่า พี่จะเปิดหน้าไหมครับ ผมก็วางแผนไว้อยู่ครับ แต่คงอีกนานแสนนาน คำถามที่ 18 ถามว่า ถ้าวิ่งจบคลิปได้ไหมครับ เดี๋ยวไว้สัก 50,000 sub เดี๋ยวทำให้ละกัน จากคุณรัตดาคาดเจริญถามเข้ามาว่า พี่สร้างช่องมานานยังครับ ผมสร้างช่อง Merrust ครั้งแรกในวันที่ 5 พฤษภาคม ปีคศ 2017 ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเท่าที่ผมจำความได้ ตอนนั้นผมก็ยังเด็กน้อยอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำอะไร คำถามสุดท้ายจากคุณโพลเยอร์ถามเข้ามาว่า พี่ครับ เครื่องที่พี่ใช้อัดคลิปมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีโน้ตบุ๊กแรงๆ1เครื่อง ไมโครโฟนคุณภาพดีหน่อย และฝาขวดอิชิตัน1ฝา แค่นี้แหละครับ โอเคครับ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามในคลิปนี้ หากมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ